สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเช้าวันจันทร์เนาะซึ่งเช้าวันจันทร์เนี่ยจะไม่มีตลาดเช้าสำหรับใครที่สั่งของตลาดดึกตลาดเช้าวันจันทร์ก็จะไม่มีของส่งให้นะคะแล้วก็ร้านค้าเนี่ยก็จะเปิดสายนิดนึงอะวันจันทร์ของสำเพ็งนะคะแล้วก็วันนี้เนาะอยากซื้ออะไรนะคะหนิงแนะนำนะสั่งผ่านเพจหนิงนะคะ ขายส่งกิ๊ฟช็อปได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณนะคะจะต้องไม่ต้องมาเดินเองนะคะ ไม่ต้องมาหาว่าเอ๊ะแต่ละร้านอยู่ไหนลูกค้าหลายท่านนะคะ ขออนุญาตเปิดหน้าเนาะวันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ไม่ค่อยมีคนขออนุญาตเปิดหน้าได้ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็ถามหนิงมาว่าเอ้ยพี่ซื้อของร้านไหนตรงไหนอะไรยังไง จริงๆหนิงบอกได้นะ แต่ถ้าพี่มาเองอ่ะหนึ่งราคาก็เท่ากับที่ซื้อจากหนิงนะคะสองคือเราไม่ต้องมาเดินหาร้านไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องมาเดินทางให้เหนื่อยตื่นแต่เช้ากลับดึกเอาแรงพลังที่มีนะคะ ไว้ขายของนะคะ อยากได้อะไรก็ดูรูปในกลุ่มของหนิงแล้วก็สั่งมาได้เลยนะคะแล้วก็รอรับของที่บ้านสินค้าตรงปกตัวไหนหมดตัวไหนไม่มีเดี๋ยวหนิงบอกนะคะ เราเช็คให้คุณได้ของตรงปกแน่นอนไม่ต้องเสี่ยงโรคนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะนะคะ ประหยัดด้วยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งแรงนะคะ เก็บแรงไว้ขายของที่บ้านจะดีกว่านะจ๊ะ ไปเลยจ้า